สร้างบ้านน็อกดาวน์ใช้อะไรปูพื้น ถ้าใครจำได้ตัวแผ่นพื้นบ้านเนี่ยผมใช้ตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ส่วนภายในบ้านเพื่อความสวยงามและความเรียบร้อย แล้วก็จัดการปูด้วยกระเบื้องยางลายไม้ครับ กระเบื้องยางที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบบที่ไม่มีกาวในตัวนะครับ แบบที่มีกาวในตัวจะมีปัญหาก็คือเวลาโดนความร้อนเนี่ยกาวมันจะละลายครับ แล้วมันทำให้เกิดเหนียวแล้วก็ตัวแผ่นเนี่ยหลุดลอกได้ แต่ถ้าเป็นแบบทากาวเองแบบนี้รับรองแน่นปึก และปัจจุบันนะครับเราไม่ได้ใช้กาวยางแล้วนะครับ จะมีกาวแบบนี้นะครับ เรียกว่ากาวขาวไว้สำหรับทากระเบื้องยางโดยเฉพาะ ข้อดีคือมันทาง่ายทาเสร็จเข้าอยู่ได้เลย ไม่แสบจมูกด้วย วิธีติดตั้งเราก็แค่ทากาวตัวนี้ไปบนพื้น หลังจากนั้นก็ใช้เกรียงหวีนะครับ ปาดให้เป็นลายเพื่อเพิ่มการยึดเกาะครับ ส่วนการตัดแผ่นก็แค่ใช้คัตเตอร์กรีด ใช้มือหักง่ายๆแบบนี้เลยครับ แปะแผ่นลงไปตามตำแหน่งที่ต้องการ ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงบ้านเราก็มีพื้นแล้วครับ